อุ้ยไฟสีดับไอ้ไฟจะ แย่เนี่ยก็ตกใจหมดเจ้าตายอุ้ยไอ้นี่
เอาก็อยากหูเนาะว่าไผเป็นคนเฮ็ดให้ อุ้ยวันนี้นะคะ มีสาวสวยมานั่งก่อไฟให้ จะจี่ข้าวจี่นะคะ จะจี่ข้าวจี่นะคะ วันนี้
ลมไม่มาก็จะไม่จี
เอาติดเสยปะ พี่ซีไม่ทันแล้วปลาทำแล้วติดเสยแมว
มาแล้ว มันติดไม่นานหรอก ก็ดับ อันเนี้ยติดนาน
บอก เอาใส่ด้วยเอาใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาบ่มสิดู ติดแม่ ติดแม่
ต้องเอาใส่ตรง
ฉันก็ดูว่ามันติดโดนอยู่เพราะมันเป็นอย่าง
ยางอะไรอ่ะ
มันฟ้ากวดน้ำ เดี๋ยวเอาอีก
ใส่น้ำมันไปแล้วก็ใส่เลย ลูกค้าเนี่ย
ขี้มูกไหลเด้อ เยเม่
ทำไปสวยๆเดี๋ยวฉันจะส่งคลิปให้
แหมเยเอ็น
เอาเก็บไปเบิง
ไฟปล่อยโป๊แล้วเดี๋ยว
เกิดมาซาหนึ่งดังไม่ติด
ติดบ่ล่ะ มันไม่เห็นแสงอะไรเลย
นี่ไง
ก็ เกิดมาซาหนึ่งดังไฟติดทายเก็บใบดิเอาไปให้ลูกให้หลานมึง
อุ้ยกินแล้วแมันบ่
เนี่ยของซิมมาฝั่งนี้ติดแล้ว เดี๋ยวรอไฟมันกล้าก่อนแล้วก็ค่อยเอาถ่านผมไปคืน แล้วตอนนี้ผมตอนนี้
เอามันหายเลยดิ
นี่ฝั่งนี้
ขึ้นบ่
ฝั่งนี้อยู่ใต้ถุงน้ำมันเนี่ย
เอาไฟขึ้นมาคืน
เดี๋ยวมันลามแบบนี้ เอาผม
อายุก็ไม่